สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน ประจำเดือนพฤษภาคม 2568 ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมนั่นเองค่ะ ก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะบางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ ดูเพื่อเป็นกำลังใจ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ และยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวมิถุนเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ขอดูอดีตหน่อยนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ ไพ่6ถ้วย ไพ่เดอะฟูลค่ะ เดอะมูนนะคะ ไพ่4ถ้วย ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะ อยู่ในความสัมพันธ์นะคะ กับชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนพิจิก นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาชาวมิถุนนะคะ บางคน อาจจะคุยกับคนไกลนะ ต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา ต่างอายุก็ได้นะคะ อายุห่างกันมากๆ ระยะทางห่างกันมากๆ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน 2 นะคะ ชาวมิถุนบางคนอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่คลุมเครือ อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน สิ่งที่เราต้องการเขาให้เราไม่ได้ สิ่งที่เขาต้องการเราก็ให้เขาไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะ 3 นะคะ ชาวมิถุนบางคนอาจจะมีคนเก่าๆกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ นะคะ อาจจะเป็นเพื่อนเก่าแฟนเก่า นะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าคนเก่าแบบเก่ามากๆเลยอะค่ะ แบบ puppy love ไปเลย นะคะ รักสมัยเด็ก รักสมัยเรียนแบบนี้ก็ได้ มีการวนกลับเข้ามาพูดคุย นะคะ มี connection แบบนี้เข้ามาแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวมิถุน ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะ สามารถ skip ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยค่ะ แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะ เพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนในช่วงเดือนพฤษภาคม 2568 เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ High Priestess ค่ะ ไพ่หนึ่งถ้วย ไพ่ Strength และเป็นไพ่ Death ค่ะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคม สำหรับชาวมิถุนนะคะ มันมีพลังงานเก่าๆวนกลับเข้ามาจริงๆด้วยนะคะ คนที่จบกันไปแล้วนะคะ คนที่แยกย้ายกันไปแล้วนะ มีโอกาสที่จะกลับมา มากๆเลยในช่วงเดือนพฤษภาคม ถ้าหากว่าในอดีตที่ผ่านมามันมีการแบบ เขาเรียกว่า แง้มๆเข้ามาแล้วเนาะ ในช่วงพฤษภาคม ก็ชัดเจนมากพลังงานนะคะ มีโอกาสที่จะวนกลับมาอีก นะ ก็ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับชาวมิถุนค่ะว่าคุณจะรับหรือว่าไม่รับ แต่มันรู้สึกว่าโอกาสในความสัมพันธ์มันไม่ได้มีแค่คนเก่าๆนะ มันมีพลังงานใหม่ด้วยนะคะ มีไพ่หนึ่งถ้วยเข้ามา แต่ก็อยากจะให้คุณดูดีๆเนาะว่าการกลับมาของคนเก่าหรือการเข้ามาของคนใหม่นั้น มันเข้ามาด้วยความบริสุทธิ์ใจไหม นะคะ หรือมีจุดประสงค์อะไรที่เข้ามา ในความสัมพันธ์กับคุณนะคะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนกับคนคนนั้นที่คุณคิดถึงนะคะ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครอยู่ในสถานะไหน ขอให้มีคนที่คิดถึงเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าคุณและเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวมิถุนก่อนนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นนะคะ มาดูกัน ไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ เด็กถือดาบค่ะ ไพ่3ถ้วย The Sun ค่ะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ คนที่คุณคิดถึง คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับเขา มันรู้สึกว่าตัวคุณน่ะไม่ค่อยวางใจเขาเท่าไหร่ มันมีความระแวงอยู่ในนั้นน่ะนะคะ แต่ถามว่าคุณจะผลักไสไล่ส่งไหมก็ไม่ค่ะ คุณก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าคนคนนี้เข้ามาเขาหวังจุดประสงค์อะไร คุณคุยได้ คุณเป็นเพื่อนได้นะคะ แต่คุณก็ระแวดระวังระมัดระวังตัวเองอยู่เหมือนกัน นะคะ แต่ทุกครั้งที่ได้คุยกันเนาะ มันรู้สึกถึงความชอบ รู้สึกถึง ความสดใส นะคะ คุณยังรู้สึกดีกับเขาอยู่เลยอะ เนาะ คุณรู้สึกดี แต่ในความรู้สึกดีนั้นคุณก็ระแวดระวังตัวเองอยู่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าคนคนนั้นเนาะ คนที่ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนคิดถึง คนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไร กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ มาดูกัน Hierophant The Star ค่ะ ไพ่ Chariot นะคะ 8 เหรียญ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ คนที่คุณคิดถึงคนนั้นอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก นะคะ ธาตุลมค่ะมิถุนตุลกุม มีชาวพฤษภค่ะ มีชาวสิงห์ มีชาวพิจิก มีชาววันอาทิตย์นะคะ มีชาววันจันทร์ด้วย อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขา อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ชาวมิถุนนะคะ คนที่คุณคิดถึงเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาเหมือนกับเขาอยากเข้ามาทำความรู้จักกับคุณให้มากยิ่งขึ้น จริงจังมากขึ้น ถ้าคนคนนี้เป็นคนเก่าๆ เขาคาดหวังในความสัมพันธ์ว่าคุณจะให้โอกาสเขา นะคะ คาดหวังในการกลับมา แต่ถ้าเป็นคนใหม่ๆ เขาชอบคุณมากๆเลย คุณชาย คุณมีเสน่ห์ สำหรับตัวเขา เขาอยากทำความรู้จักกับคุณมากขึ้น นะคะ เป็นความรู้สึกที่ดีที่อยากทำความรู้จักมากขึ้น อยากจริงใจและจริงจังนะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะ ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่7ไม้เท้า ไพ่สี่ดาบ Hermit ค่ะ 9 ดาบ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ไม่รู้สึกว่าตัวคุณจะมีกำแพงแหละนะ ยิ่งถ้าหากว่าเป็นคนเก่าๆเข้ามาเนี่ยไม่รู้สึกว่าตัวคุณปิดกั้นเลยนะ คุณไม่ไว้ใจเลยจริงๆนะคะ แต่ถ้าเป็นคนใหม่ๆไม่รู้สึกว่าตัวคุณก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะตอบรับแต่อย่างใด เป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้อง เป็นกัลยาณมิตร เป็น connection ใหม่ๆได้ค่ะ แต่ว่าไม่เอาในส่วนของคนรักคนคุยนะคะ ชาวมิถุนเนาะ สำหรับคนคนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ค่ะ ให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรก 5 เหรียญ Lover ค่ะ 7 ถ้วย เด็กถือเหรียญ ชาวมิถุนนะคะ ไพ่บอกว่า กับคนคนนี้นะ กับความสัมพันธ์นี้ที่คุณคิดถึงนะคะ คุณดูไปยาวๆ ดูไปนานๆค่ะ ดูความพยายามได้เลย ถ้าหากว่าเส้นทางมันยากลำบากคนเรามันจริงจังจริงใจด้วยกันจริงๆอ่ะ เขาจะไม่ได้ทิ้งคุณ เขาจะไม่ละความพยายาม แต่ถ้าหากว่าคนคนนี้เข้ามาโดยหวังจุดประสงค์อะไรต่างๆนะคะ เขาจะไม่ได้ทน ในระยะเวลาที่ยาวนานหรือสม่ำเสมอตามที่คุณตั้งเป้าไว้นะคะ รอดูได้เลยเนาะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดู ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ